หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วยามในที่สุดไข้ที่ขึ้นสูงก็ลดลง น่าเสียดายที่ช่วงเวลาดีๆนั้นแสนสั้นยังไม่ถึงหนึ่งชั่วยามดีอาการตัวร้อนของทั้งคู่ก็กลับมาอีกครั้งพร้อมๆกัน เฉียวเวยไม่กล้ารั้งรออีกต่อไปนางสวมเสื้อผ้าให้ทั้งคู่พกเสื้อตัวใน4ตัวกับผ้าฝ้าย8ผืนไปด้วย นางหาผ้าปูเตียงมาห่อตัวจิ่งอวินแล้วสะพายขึ้นบนหลังต่อมาจึงใช้ผ้าอีกผืนห่อตัวว่างซูอุ้มแนบอกแล้วห่มด้วยผ้าปูเตียงอีกชั้น จากนั้นจึงหอบหิ้วพากันเดินออกจากบ้าน ลมหนาวโหมพัดกรีดใบหน้าเฉียวเวยราวกับคมมีด นางฝ่าสายลมย่ำเท้าก้าวเดินอย่างทุลักทุเลบนผืนหิมะ เพราะเป็นการเดินต้านลมแม้แต่เพียงพรหิมะที่แบกโคมไฟอยู่ก็เดินอย่างยากลำบากเช่นกัน หนึ่งคนกับหนึ่งตัวทุ่มสุดแรงมุ่งหน้าไปยังบ้านตาเฒ่าซวนจือแต่แล้วสิ่งที่ทำให้เฉียวเวยเขาทะเบตก็คือครอบครัวซวนจือทุกคนกลับไปฉลองวันตรุษจีนที่บ้านเดิมกันหมด จากหมู่บ้านซีหนิวไปถึงตัวเมืองเป็นระยะทางรวม10 ลี้นางเคยเดินทางด้วยเท้าครั้งเดียวใช้เวลาเดินทางครึ่งชั่วยามขนาดตอนนั้นไม่มีภาระหนักแต่อย่างใดนางก็เหนื่อยล้าจนแทบล้มประดาตายแล้วทว่าวันนี้ต้องอุ้มกระเตงลูกทั้งสองคนไปด้วยไม่ต้องคิดก็พอจะเดาได้ว่าต้องเผชิญกับความยากลำบากมากเพียงไร ในเวลานี้นางเริ่มโทษพ่อของเด็กๆขึ้นมาแล้วจริงๆคนผู้นั้นที่แท้ตายแล้วหรือว่าตั้งใจทอดทิ้งพวกนางทั้งสามคนแม่ลูกทำไมความลำเค็ญถึงได้มาตกอยู่กับนางคนเดียว ทางที่ดีเขาควรตายไปแล้วเสียดีกว่าถ้าขืนนางรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม นางจะจัดการเขาให้สาสม ต้องยอมรับว่าบางครั้งความเกลียดชังก็มิใช่เรื่องไม่ดีหัวใจของเฉียวเวยลุกเป็นไฟด้วยความโกรธยามก้าวเดินจึงรู้สึกว่าร่างกายเต็มไปด้วยพลังฮึกเหิม ในสมัยโบราณไม่มีไวไฟไม่มีโทรศัพท์มือถือจึงไม่ค่อยนอนดึกนางเข้านอนเกือบจะทันทีที่ฟ้ามืด แม้จะหลับไปสักพักแล้วถึงค่อยสังเกตว่าเด็กๆมีไข้สูงแต่ตอนนั้นนางคะเนว่าเวลาไม่น่าจะเกิน4 ทุ่ม ดังนั้นเมื่อนางย่ำผืนให้เป็นเวลาอย่างน้อย2 ชั่วยามจนมาถึงตัวเมืองซีหนิวท้องฟ้าจึงยังมืดอยู่โลกทั้งใบประหนึ่งถูกย้อมด้วยสีน้ำหมึกมีเพียงหิมะบนพื้นเท่านั้นที่สะท้อนแสงจางๆเฉียวเวยมองย้อนกลับไปยังถนนเส้นที่นางเดินมาแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าตัวเองเดินมาได้จริงๆนางเดินโซซัสโซเซทอรุดนั่งบนขั้นบันไดหน้าร้านแห่งหนึ่ง ร่างกายของนางเปียกโชกไปด้วยเหงื่อไม่มีส่วนใดแห้ง เพียงพรหิมะก็เหนื่อยมากเช่นกันมันยังเป็นแค่ลูกเพียงพรอยู่ๆก็ต้องเดินทางไกลเช่นนี้ขาของมันแทบจะเป็นตะคริวแล้ว มันหมอบลงที่เท้าของเฉียวเวยอย่างเจ็บปวด เฉียวเวยลูบหัวของมันโชคดีที่ตอนนั้นข้าไม่ได้ขายเจ้าไป ใช่สิขายข้าไปก็ไม่มีคนช่วยแบกโคมไฟ เพียงพรหิมะกระดกหางขึ้นสูงท่าทางภาคภูมิใจมาก เฉียวเวยเหนื่อยมาก นางหายใจหอบ ทันใดนั้นมือเล็กๆข้างหนึ่งก็จับแขนเสื้อขึ้นมาเช็ดเหงื่อบนหน้าผากให้นางเบาๆเฉียวเวยหันกลับมามองก็เห็นดวงตาบวมเป่งของจิงอวินกำลังมองนางอย่างอิดโรยและรู้สึกผิด เขาพูดด้วยลำคอแหบแห้งที่แทบจะเปล่งเสียงไม่ออกท่านแม่ขออภัยต่อไปนี้ข้าจะไม่ป่วยอีกแล้ว เฉียวเวยมองริมฝีปากอันแห้งผากและขาวซีดของเขารอยแตกระแหงบนริมฝีปากเล็กๆนั้นเหมือนจะทำให้หัวใจของนางแตกเป็นเสี่ยงๆไม่เป็นไรแม่ไม่เหนื่อย จิงอวินเช็ดเหงื่อให้ผู้เป็นมารดาพลางกล่าวอย่างช้าๆท่านแม่ท่านวางข้าลงเถอะข้าเดินเองได้ ความจริงการออกกำลังกายก็เป็นการระบายความร้อนที่ดีแต่ข้างนอกลมแรงเกินไป เฉียวเวยกระชับผ้าปูเตียงที่กำลังจะเลื่อนหลุดห่มคลุมตัวเขาไว้อย่างแน่นหนาแล้วยัดมือเล็กๆของเขากลับเข้าไปแม่ยังมีแรงยังเดินไหวเจ้าจะดื่มน้ำหรือไม่ จิงอวินพยักหน้า เฉียวเวยเปิดห่อผ้าออกแต่พบว่าตัวเองรีบร้อนออกเดินทางจนลืมพกถุงน้ำติดมาด้วย ท่านแม่ข้าไม่กระหายน้ำขอรับจิงอวินกล่าวอย่างรู้ความ จู่ๆเฉียวเวยก็รู้สึกแสบจมูกเอื้อมมือขึ้นแตะศีรษะลูกชายเบาๆขอโทษนะแม่ลืมเอามาแม่จะไปร้านยาเดี๋ยวนี้ที่นั่นมีน้ำดื่ม ใบหน้าเล็กๆของจิงอวินซบบนหลังของเฉียวเวยข้าไม่กระหายน้ำจริงๆริมฝีปากแตกระแหงน้ำเสียงแหบแห้งขนาดนั้นจะไม่กระหายน้ำได้อย่างไร แม่พาเจ้าไปดื่มน้ำดีกว่า เฉียวเวยกัดฟันทนความเหน็ดเหนื่อยอาศัยกำแพงเป็นที่ค้ำยันแล้วฉุดกายลุกขึ้นเดินไปได้ไม่กี่ก้าวก็ได้ยินเสียงชายขี้เมาร้องเพลงแว่วมาจากตรอกข้างหน้า เดินเคียงผีทรายพี่ชายในคืนจันเสี้ยวผีทรายพี่ชายพาเจ้าเข้าไปหมู่บ้านน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยเอ๋ยเข้าหมู่บ้านกัน ผู้ที่ร้องเพลงคือชายสามคนที่กอดคอเดินเคียงกันมาแต่ละคนถือสุราคนละกาดูเหมือนว่าจะเมามายไม่ได้สติ ทั้งสามคนเดินโซเซมุ่งหน้ามาทางนี้ทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นหญิงสาวนางหนึ่งกำลังอุ้มเด็กแม้อยู่ท่ามกลางราตรีอันมืดสลัวแต่ใบหน้าของนางกลับขาวนวลผุดผ่องดั่งหิมะ ทั้งสามอดใจไม่ไหวด้วยฤทธิ์สุราเดินปรี่เข้ามาหาเฉียวเวยพร้อมรอยยิ้มชั่วร้าย ในเวลาปกติทั้งสามคนนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเฉียวเวยแม้แต่น้อยแต่ตอนนี้เฉียวเวยไร้เรี่ยวแรงทั้งยังแบกลูกสองคนอยู่กับตัวจะสู้ก็สู้ไม่ไหวจะหนีก็เกรงว่าคงหนีไม่พ้น ทุกสิ่งเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตา นางขยับมือปลดโคมไฟบนหลังของเพียงพรหิมะออกทันใดนั้นเพียงพรหิมะก็พุ่งเข้าใส่ทั้งสามคนราวกับลูกธนู มันเงื้อกรงเล็บอันแหลมคมกระโจนเข้าข่วนชายขี้เมาคนกลางอย่างดุเดือดปกติคนที่มีอาการมึนเมาก็ตอบสนองช้ากว่าคนปกติอยู่แล้วมีหรือจะรอดพ้นจากการโจมตีอันรวดเร็วปานอสนีบาตเช่นนี้ คอของบุรุษผู้นั้นถูกข่วนจนเนื้อฉีกเขาทรุดตัวลงกับพื้นพร้อมกับกรีดร้องทุรนทุราย สหายของเขาต่างตกตะลึงมองดูเจ้าก้อนกลมๆเล็กๆที่กำลังเคลื่อนไหวด้วยความขลาดกลัวแล้วยกมือขึ้นคว้าจับมันตามสัญชาตญาณแต่เพียงพรหิมะหนีออกมาอย่างง่ายดาย เพียงพรหิมะใช้กรงเล็บอีกข้างตะปบบุรุษที่อยู่ด้านซ้ายจนบาดเจ็บ คนสุดท้ายตกใจจนส่างเมาเกินครึ่งเมื่อเห็นท่าไม่ดีก็วิ่งหนีเตลิด เสี่ยวไปไม่ต้องตามเฉียวเวยเรียกเพียงพรหิมะที่กำลังจะพุ่งออกไปไล่ตาม เพียงพรหิมะคำรามฮึดฮัดเดินกลับมาอยู่ข้างเฉียวเวยเหมือนเดิมอุ้งเท้าทั้งสี่ข้างถลายลื่นแล้วล้มลงนอนกับพื้นอย่างหมดแรง ข้าเหนื่อยจัง เฉียวเวยเหลือบมองมันแวบหนึ่งนางยิ้มอย่างพอใจ จากนั้นหันไปมองชายฉกรรจ์ที่กำลังนอนกลิ้งอยู่บนพื้นด้วยความเจ็บปวดแล้วเดินตรงเข้าไปด้วยสีหน้าเย็นชา เจ้าจะทำอะไร อย่าเข้ามานะ ทั้งสองกระถดถอยหลังกลางพื้นหิมะอย่างหวาดผวา เวลานี้เรี่ยวแรงของเฉียวเวยเริ่มฟื้นกลับมาบ้างแล้ว นางก้มมองพวกเขาแล้วพูดอย่างเย็นชาเพื่อนของพวกเจ้าหนีไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปตามกองหนุนมาช่วยหรือไม่แต่เจ้าทั้งสองคงต้องลำบากก่อน สิ้นเสียงนางพลันก้มลงมาคว้ามเข้าที่แขนของคนทางด้านซ้ายจากนั้นก็ได้ยินเสียงกรอบของข้อต่อที่หลุด อีกคนกลัวจนปัสสาวะราดผุดลุกขึ้นได้ก็คิดจะวิ่งหนีแต่ถูกเฉียวเวยเตะสกัดหัวเข่าจนล้มกลิ้งจมลงไปในหิมะ เฉียวเวยดึงแขนของเขาขึ้นมาไม่พูดพร่ำจัดการถอดข้อต่อแขนเขาทันทีจากนั้นชักมีดสั้นออกจากรองเท้าแล้วจ่อศีรษะของเขาเอาไว้ เป็นไปตามที่เฉียวเวยคาดบุรุษผู้นั้นไปตามคนมาช่วยมิหนำซ้ำยังมาเร็วอย่างน่าประหลาดใจฝั่งเฉียวเวยเพิ่งชักมีดสั้นออกมาคนกลุ่มนั้นก็วิ่งเข้ามาแล้ว บุรุษที่เป็นหัวหน้าเดินถือดาบเล่มใหญ่เข้ามาหาเฉียวเวยด้วยสีหน้าเหี้ยมเกรียมหญิงชั่วจากที่ใดกล้ามาทำร้ายพี่น้องของข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วใช่หรือไม่วันนี้บิดาจะแสดงให้เจ้าดูว่า ยังไม่ทันพูดจบเขาก็เห็นหน้าตาของหญิงสาวนางนั้นชัดลำคอตีบตันทันควันฮะฮูฮูหยิน เฉียวเวยรีตาลงเฉินต้าเตา ชายขี้เมาผู้ไปฟ้องคนนั้นมองเฉียวเวยแล้วหันไปมองลูกพี่ของตัวเองลูกพี่ท่านท่านรู้จักนางพวกนี้ด้วยหรือ เฉินต้าเตาตบหน้าเขาฉาดหนึ่งนางพวกนี้อะไรกันพูดให้มันดีๆหน่อยนี่คือฮูหยินที่ข้าเคยบอกพวกเจ้าครั้งนั้นอย่างไรเล่า นางคือฮูหยินคนนั้นหรือชายขี้เมาที่ไปฟ้องอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง ไม่เพียงแค่เขาเท่านั้นแม้แต่คนขี้เมาอีกสองคนก็เบิกตาโพลงจนแทบถลนออกจากเบ้าความยินดีที่เห็นเฉินต้าเตาถูกแทนที่ด้วยความกลัวอย่างสิ้นเชิงกระทั่งต้าเตาก็ยังเคารพยำเกรงนางเช่นนี้ทำไมพวกเขาถึงตาบอดไปล่วงเกินนางได้ เฉินต้าเตาเดินไปเตะทั้งสองคนอย่างแรงหลายครั้งไอ้พวกตาบอดขนาดฮูหยินยังกล้าพูดจาทะโลมไม่อยากมีชีวิตแล้วใช่หรือไม่ถ้าไม่สั่งสอนเสียบ้างพวกเจ้าคงไม่รู้ฤทธิ์ของบิดา พูดจบมือซ้ายขวาสองข้างก็เริ่มลงมือระดมทุบตีทั้งสองคนจนหน้าตาเขียวช้ำบวมเป่งบุรุษที่ไปฟ้องก็ไม่ได้รับการละเว้นเขาถูกเฉินต้าเตากระหน่ำตีตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า หลังจากกระหน่ำตีเสร็จเฉินต้าเตาก็ปัดมือฮูหยินพวกเขาใช้มือข้างไหนโดนตัวท่านข้าจะได้สับทิ้ง ทั้งสามหน้าถอดสีทันที เฉียวเวยครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วตอบว่าช่างเถิดเจ้าสั่งสอนพวกเขาแล้วยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาก็ยังไม่ทันแต่ถูกตัวข้า ขอบคุณฮูหยินขอบคุณฮูหยินทั้งสามคนโขกศีรษะระรัว เฉินต้าเตารู้ว่าเฉียวเว่ยพอมีฝีมืออยู่บ้างเขาชี้ไปที่แขนของทั้งสองคนฮูหยินแล้วมือของพวกเขา เฉียวเวยก้าวไปข้างหน้าแล้วคว้าแขนของคนหนึ่งในนั้นชายผู้นั้นก้าวถอยหลังโดยสัญชาตญาณเฉียวเวยจับเขาให้อยู่นิ่งออกแรงเล็กน้อยแขนก็กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิม หลังจากจัดการเคลื่อนกระดูกข้อต่อแขนของทั้งสองคนให้กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมแล้วเฉียวเวยก็ยืนขึ้นและพูดกับเฉินต้าเตาว่าเรื่องวันนี้ข้าเห็นแก่หน้าของเฉินต้าเตาข้าจะไม่ถือสาหาความแต่อย่าได้มีอีกเป็นครั้งที่สองไม่เช่นนั้นข้าจะไม่ทำเพียงถอดข้อต่อแขนสองข้างเท่านี้อีก เฉินต้าเตาผงกศีรษะราวกับไก่กำลังก้มจิกข้าวสายตาแลจับไปที่เด็กสองคนและถามอย่างไม่แน่ใจดึกขนาดนี้ฮูหยินจะพาเด็กๆไปที่ใดหรือ คำถามที่เขาอยากจะถามจริงๆก็คือนี่คือลูกของใครลูกของใต้เท้าหมิงซิวหรือว่า เฉียวเวยเอ่ยตอบพวกเขาป่วยข้าจะพาไปหาหมอ เฉินต้าเตาขมวดคิ้วแต่ทั้งหมอโจและหมอของหอหุยชุนต่างกลับบ้านเกิดกันหมดแล้วจะกลับมาอีกทีก็วันที่15เดือน1เป็นเช่นนี้ทุกปีฮูหยินมิทราบหรือ แน่นอนว่านางไม่รู้ นางไม่ได้รับความทรงจำจากเจ้าของร่างเดิมมาเสียหน่อย อาการป่วยของเด็กๆไม่อาจชักช้าในเมื่อเมืองซีหนิวไม่มีหมอเช่นนั้นก็ไปเมืองอื่นต้าเตาเจ้าพอจะรู้จักร้านยาในเมืองใกล้เคียงที่ยังเปิดอยู่หรือไม่ เฉินต้าเตากล่าวว่าในตัวเมืองคงปิดหมดทุกร้านแน่ถ้าฮูหยินต้องการรีบเร่งหาหมอจริงๆต้องไปเมืองหลวงที่นั่นยังมีร้านที่เปิดอยู่ลุงของข้าขาหักช่วงวันตรุษปีที่แล้วเขาก็ไปหาหมอที่เมืองหลวง เฉียวเวยครุ่นคิดครู่หนึ่งที่นี่อยู่ห่างจากเมืองหลวงมากหรือไม่ เฉินต้าเตาขบคิดราวๆ 30-40 ลี้เห็นจะได้ เฉียวเวยขมวดคิ้วมุ่นไกลขนาดนั้นเชียวหรือ เฉินต้าเตากวาดตามองไปรอบๆเมื่อไม่เห็นรถม้าของเฉียวเวยเขาก็เบิกตากว้างเมื่อครู่ท่านคงไม่ได้เดินเท้ามากระมัง เฉียวเวยไม่ตอบอันใด เฉินต้าเตาอึ้งเดินเท้ามาจริงๆหรือสตรีนางหนึ่งหอบลูกน้อยมาด้วยสองคนไม่เหนื่อยหมดแรงกลางทางช่างเป็นปาฏิหาริย์ อย่างไรก็ตามทางไปเมืองหลวงไกลมากฮูหยินหอบหิ้วลูกไปด้วยไม่มีทางไปถึงแน่นอน เฉียวเวยก็ตระหนักถึงปัญหาข้อนี้เช่นกันต้าเตาร้านรถม้าในตัวเมืองยังพอจะเช่ารถม้าได้หรือไม่ เฉินต้าเตาส่ายศีรษะปิดร้านกันหมดแล้ว ถนนทั้งสายหยุดกิจการชั่วคราวมีเพียงอันธพาลที่ไม่มีบ้านให้กลับอย่างพวกเขาที่เดินเตร่ไปตามถนนกลางดึกกลางดื่นเช่นนี้ เฉินต้าเตาเหลือบมองเฉียวเวยทำท่าทางอึกๆอักๆเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง นิ้วมือของเฉียวเวยเริ่มแข็งทื่อขึ้นทุกทีเจ้าช่วยหาน้ำร้อนให้ข้าสักหน่อยได้หรือไม่ เรื่องเท่านี้สบายมากเฉินต้าเตาพาเฉียวเวยไปยังที่พักของเขาและเหล่าพี่น้องที่นั่นเป็นเรือนหลังเล็กที่มีทางเข้าสองทางที่ผ่านมาไม่เคยมีสตรีเข้าไปทำความสะอาดมันจึงรกรุงรังเฉินต้าเตายิ้มเจือนอย่างเขินอายเขาสั่งให้พี่น้องทั้งหลายทำความสะอาดขณะที่ตนไปต้มน้ำร้อนให้เฉียวเวย เฉียวเวยดื่มน้ำก่อนถ้วยหนึ่งเมื่อไม่พบสิ่งผิดปกติจึงป้อนน้ำให้จิ่งอวินและว่างซูดื่มบ้าง หลังจากดื่มน้ำเสร็จเฉียวเวยก็ลุกขึ้นกล่าวลา เฉินต้าเตาเห็นร่างแบบบางสู้ผอมของนางอยู่ท่ามกลางสายลมหนาวความรู้สึกทนไม่ได้ก็ผุดขึ้นในหัวใจความจริงใช่ว่าจะไม่มีรถม้า ครึ่งเคิบหนึ่งต่อมาเฉินต้าเตาก็ยืนอยู่หน้าคอกม้าที่ลานหลังเรือนในพักมีพี่น้องที่สนิทสนมกับเขาอยู่คนหนึ่งนามว่า หูจือ หูจือถลึงตาพูดขึ้นมาว่าพี่ต้าเตาท่านบ้าไปแล้วหรืออยู่ๆก็ไปยุ่งกับรถม้าของต้าจินถ้าต้าจินรู้เข้าคงถลกหนังของท่านแน่ เฉินต้าเตาจูงม้าออกมาอย่างระมัดระวังแล้วใช้เชือกผูกเข้ากับตัวรถอย่าให้เขารู้ก็สิ้นเรื่องแล้วมิใช่หรือเขายังอยู่ในคุกกว่าเขาจะถูกปล่อยตัวฮูหยินก็กลับมาแล้วเจ้าไม่พูดข้าไม่พูดใครจะรู้ ฮูจืออ้าปากจะพูดแต่ว่า เฉินต้าเตาตบไหล่เขาไม่ต้องแต่ว่าแล้วทำตามนี้ก็แล้วกัน เฉินต้าเตาเปิดประตูด้านหลังอย่างเงียบเชียบแล้วจูงรถมาออกมา เมื่อเห็นเฉียวเวยที่รอเขาอยู่ในตรอกก็กระซิบเสียงเบาฮูหยินไปตามถนนต้าซิ่งจนสุดทางแล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนหลวงมุ่งไปทางทิศเหนือก็จะมองเห็นเมืองหลวงว่าแต่ฮูหยินท่านขับรถม้าเป็นหรือไม่ คำถามนี้ทำเอาเฉียวเวยชะงักชาติที่แล้วแม้แต่ม้านางยังไม่เคยแตะต้องแล้วนับประสาอะไรกับการขับรถม้า ในตัวเมืองนี้พอจะหาคนขับรถม้าได้หรือไม่เฉียวเวยถาม เฉินต้าเตาเกาศีรษะจะว่ามีก็พอมีอยู่บ้างแต่นี่เป็นวันขึ้นปีใหม่ทั้งยังต้องเริ่มงานกลางดึกราคาก็จะ เฉียวเวยพูดโดยไม่ลังเล1 ตำลึงต่อวันข้าจะดูแลเรื่องค่าที่กินที่พักให้ด้วย ทำไมไม่จ้างข้าเล่าข้าคิดเงินแค่ครึ่งตำลึง เสียงอันคุ้นเคยดังขึ้นมาจากด้านหลังเฉียวเวยหันกลับไปก็เห็นหลัวหยงเหนียนไม่รู้ว่าเขาเข้ามาในตรอกตั้งแต่เมื่อใดแต่ตอนนี้เขากำลังยืนพิงกำแพงฝั่งหนึ่งแขนสองข้างยกขึ้นกอดอกมองนางอย่างเอ้อระเหยลอยชาย เฉียวเวยตกใจเล็กน้อยหยงเหนียนเจ้ามาได้อย่างไร หลัวหยงเนียนฮึดฮัดอย่างไม่สบอารมณ์ถ้าข้าไม่มาท่านตั้งใจจะไปเมืองหลวงคนเดียวใช่หรือไม่เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่บอกพวกเราพาเด็กออกไปไหนมาไหนตอนกลางดึกมันอันตรายมากนะ หลัวหยงเหนียนเดินเข้าไปหาแล้วแบมือออกปรากฏว่าเป็นปิ่นหยกเล่มหนึ่งโชคดีที่ข้าไม่ได้หลับสนิทจึงได้ยินเสียงจากบ้านซวนจือตอนแรกข้าคิดว่าเป็นขโมยแต่พอวิ่งไปดูกลับเจอปิ่นปักผมของท่านเป็นของท่านใช่หรือไม่ เฉียวเวยแต่มวยผมแต่ไม่เจอปิ่นปักผมของตัวเองเป็นของข้าจริงๆหลัวหยงเหนียนเสียบปิ่นปักผมบนเรือนผมให้เฉียวเวยเฉียวเวยที่กำลังจะเอื้อมมือไปรับปิ่นปักผมคืนจึงคว้าได้เพียงความว่างเปล่าแล้วได้ยินเขาพูดต่อว่าเดิมทีคิดจะคืนให้ท่านพรุ่งนี้แต่ก็กลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านจึงขึ้นเขาไปหาสุดท้ายถึงรู้ว่าพวกท่านไม่มีใครอยู่สักคนข้าเลยตามเข้ามาในเมืองคราวหน้าห้ามทำเช่นนี้อีกถ้ามีเรื่องอันใดต้องบอกพวกเราทั้งจิงอวินและว่างซูต่างก็เป็นหลานของข้าพวกเขาไม่สบายข้าก็ร้อนใจมากเช่นกัน ไม่ใช่ว่าเฉียวเวยจงใจไม่บอกพวกเขาเพียงแต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมานางใช้ชีวิตตัวคนเดียวแก้ปัญหาด้วยตัวเองจนชิน นางจึงไม่ต้องการและไม่กล้าพึ่งพาผู้อื่นมากเกินไป เมื่อเห็นหลัวหยงเหนียนท่าทางโกรธจัดเฉียวเวยก็ยิ้มบางตกลง ทั้งสองกล่าวลาเฉินต้าเตาจากนั้นขึ้นรถม้ามุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงรถม้าคันไม่ใหญ่นักแต่มีต่างตัวน้อยหน้าตาเรียบๆไว้ให้เด็กๆนอนได้พอดี ระหว่างที่ขับรถมาหลัวหยงเหนียนก็ถามถึงเฉินต้าเตาท่านพี่ท่านรู้จักคนของพรรคชิงหลงได้เช่นไร เฉียวเวยกางผ้าออกมาห่มให้เด็กๆเรื่องมันยาวเจ้ารู้จักพวกเขาหรือ เราเคยทะเลาะกันมาก่อน ใครชนะ เป็นข้าอยู่แล้ว อ้อคนชนะต้องหนีไปเมืองหลวงส่วนคนแพ้ได้ครอบครองเมืองเอาเป็นว่านางจะแซงทำเป็นเชื่อตันกะที่เต็มไปด้วยช่องโหว่นี้ก็แล้วกัน ปีที่แล้วเฉียวเวยตั้งใจไว้ว่าสักวันจะเดินทางไปเมืองหลวงเพื่อชื่นชมความงามสง่าของเมืองหลวงสมัยโบราณพร้อมกับพาเด็กสองคนไปลิ้มลองรสชาติอาหารในเมืองหลวงด้วยกันทว่าแผนการตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลงตอนนี้กลับกลายเป็นว่าพวกเขาได้มาเยือนก่อนที่ตั้งใจแต่ใครเล่าจะมีอารมณ์ออกไปเดินเที่ยวเล่น ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นทุกทีขอบฟ้าแลเหมือนผ้าโปร่งสีเทาอ่อนที่ค่อยๆแง้มเปิดทีละน้อยเผยให้เห็นเมฆสีม่วงจากทิศบูรพาอันเป็นสัญญาณแห่งความโชคดี ทั้งสองเดินทางเข้าเมืองอย่างราบรื่น ร้านยาที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหลวงคือหอหลิงจือพวกเขามีสาขากระจายอยู่มากที่สุดมีร้านอยู่แทบทุกถนนแถวที่ข้าเรียนวิชาก็มีเช่นกันแต่ที่นั่นไกลเกินไปหน่อยพวกเราจะไปหอหลิงจือบนถนนหนานซีเส้นที่หนึ่งทุกปีในช่วงวันตรุษร้านยาร้านอื่นต่างปิดกิจการมีเฉพาะหอหลิงจือเท่านั้นที่เปิด เฉียวเวยเปิดม่านขึ้นเนื่องจากเป็นช่วงวันตรุษร้านค้าที่ตั้งเรียงรายอย่างเป็นระเบียบจึงค่อนข้างเงียบเชียบส่วนใหญ่ปิดกันหมดมีร้านที่เปิดอยู่เพียงหรอมแหรมแต่เมื่อเทียบกับเมืองเล็กที่อ้างว้างปราศจากผู้คนที่นี่ก็นับว่าคึกคักแล้ว ไม่นานรถม้าก็มาถึงถนนหนานซีเส้นที่หนึ่งแตกต่างจากความเงียบเชียบที่เคยเห็นก่อนหน้านี้ที่นี่ผู้คนมากมายยุบยับทุกคนล้วนมาที่หอหลิงจือเพื่อหาหมอซื้อหยูกยา คิดดูแล้วก็ไม่มีอะไรน่าแปลกร้านยาส่วนใหญ่ปิดร้านแต่ไม่ใช่ว่าโรคภัยไข้เจ็บจะไม่มาเยือนเพราะวันตรุษเสียหน่อย เฉียวเวยอุ้มลูกๆไปต่อแถวส่วนหลัวหยงเหนียนไปซื้อซาลาเปาที่ร้านซาลาเปาใกล้ๆจิงอวินและว่างซูตัวร้อนจัดทันทีที่ทานเข้าไปก็อาเจียนออกมา เฉียวเวยทุกข์ใจจนกินไม่ลง อย่างน้อยท่านก็กินบ้างเถิดหลัวหยงเหนียนโน้มน้าว เฉียวเวยส่ายหน้าประเดี๋ยวหาหมอเสร็จแล้วข้าค่อยทานเจ้าไปพักผ่อนรอที่รถม้าก่อนเถอะ ในสมัยโบราณไม่มีที่จอดรถไม่มีคนเฝ้ารถม้าถูกลักขโมยกันได้ง่ายๆฐานะทางการเงินในปัจจุบันของนางไม่มีเงินพอชดใช้รถม้าคันหนึ่ง หลัวหยงเนียนจากไปอย่างเชื่อฟัง เฉียวเวยต่อแถวต่อไม่รู้ว่าใช้เวลาต่อแถวไปนานเท่าใด นางต่อแถวจนตะวันสายโด่งในที่สุดก็ถึงตานาง แต่นางยังไม่ทันได้นั่งสตรีคนหนึ่งก็เข้ามาแซงแถว เฉียวเวยเหน็ดเหนื่อยมาทั้งคืนจากหมู่บ้านเดินทางเข้าเมืองจากตัวเมืองเดินทางมายังเมืองหลวงนางแทบจะหมดสิ้นเรี่ยวแรงอีกทั้งอาการตัวร้อนของเด็กๆก็ไม่มีวี่แววว่าจะทุเลาลงนางอดทนต่อแถวมาทั้งเช้าอย่างยากลำบากสุดท้ายกลับถูกคนแซงแถวโดยไม่แม้แต่จะขอสักคำเรื่องเช่นนี้ผู้ใดจะทนได้ สตรีคนนั้นจูงเด็กวัย7 ขวบคนหนึ่งมาแล้วบอกหมอว่าลูกชายของข้าไอตอนกลางคืนท่านตรวจให้ได้หรือไม่ว่าเขาเป็นอะไร หมอผู้นั้นทำราวกับว่ามองไม่เห็นเฉียวเวยที่ถูกดันไปข้างหลังเอื้อมมือไปจับชีพจรของเด็กคนนั้น แววตาของเฉียวเวยพลันเยือกเย็นยื่นมือมาคว้าข้อมือของเขาไว้ข้ามาก่อนต้องตรวจให้ข้าก่อน หมอกระแอมและมองไปยังสตรีนางนั้น สตรีนางนั้นเหลือบมองสภาพซอมซ่อของเฉียวเวยด้วยความรังเกียจข้าจะจ่ายค่าตรวจให้เจ้าตกลงหรือไม่ เฉียวเวยอยากจะหัวเราะตอนอยู่ในโรงพยาบาลเมื่อชาติก่อนนางคิดว่าตัวเองเจอดีมาไม่น้อยแต่นางไม่เคยเจอคนไร้ยางอายเช่นนี้มาก่อนข้าไม่ต้องการค่าตรวจจากเจ้าหลีกไป สตรีนางนั้นแค่นเสียงหยันน้อยไปหรือข้าจ่ายค่ายาให้เจ้าด้วยก็แล้วกัน ถอยไปแววตาของเฉียวเวยเริ่มแข็งกร้าว สตรีนางนั้นเอ่ยอย่างรำคาญนี่เจ้าตั้งใจหาเรื่องใช่หรือไม่ เฉียวเวยจ้องนางนิ่งๆพูดเน้นทีละคำข้าจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายถอยไป สตรีนางนั้นถูกสายตาแข็งกร้าวจับจ้องจนรู้สึกขนหัวลุกเจ้าข้าขอเตือนเจ้าถ้าเจ้ายังจะทำเช่นนี้ข้าจะเรียกนายท่านของข้ามา เฉียวเวยเงยหน้ามองนิ่งๆนายท่านของเจ้าเป็นผู้ใดเรียกเขามาสิ สตรีผู้นั้นเชิดคางขึ้นนายท่านของข้าคือรองหัวหน้ากองกลางกรมขุนนาง รองหัวหน้ากองกลางกรมขุนนางคือขุนนางครึ่งขั้น6ในเมืองหลวงอันเป็นแหล่งรวมบุคคลร่ำรวยและผู้มีอำนาจไม่นับว่าใหญ่โตแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าหญิงชาวบ้านนางหนึ่งย่อมเป็นตัวตนเทียมเท่าสวรรค์ หากเป็นหญิงชาวบ้านทั่วไปเกรงว่าคงตกใจกลัวจนพูดไม่ออกแล้วทว่าเฉียวเวยกล้าล่วงเกินแม้กระทั่งบุตรีของจวนเอินปัวแล้วไฉนต้องเกรงกลัวฮูหยินของรองหัวหน้ากองคนหนึ่ง